ตัดแล้วเนาะ ตัวแรกแห้ง ปลาตัวใหญ่เลย นี่ตัวแม่ทุกคนเอ้ย สิเลย เยี่ยมเลย ปลา มันนี่ก็เกือบเต็มกระพ้าทุกคนเอ้ย เห็ดเฮานะ สิเลย ได้ปะ โอ้ ตัวเล็กแห้งหมาน <laughs> ซับเบิด มุด เอามาขุดกะปูแดงทุกคนเอ้ย เฮาเห็นได้หูมันนะ นี่ เดี๋ยวเฮาสิลองขุดมันก่อน ว่ามันสิได้บ่นะ มีหลายอยู่เด้ทุกคนเลย สองหูพุ้น เดี๋ยวเฮาลองขุดมันก่อน เดี๋ยวเฮามาขุดกะปูก่อนทุกคนเลย เมื่อวานนี้ไปหาเห็ด วันนี้ได้มาขุดกะปูได้ หาเห็ด หาเห็ดนะทุกคนเอ้ย หาเห็ดบด คุ้งนะทุกคนเอ้ย ตื้นๆ หนึ่ง มาสองคนกับบ้านสีคำคือเก่าทุกคนเอ้ย โอ้ย ยุงหลาย ตีนหล่นมาแล้ว โอ้ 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 เกือบหกมันสิ โอ้ เสียดายก้ามหล่นแล้วทุกคนเอ้ย มาตัดก้ามมัน ตัดแล้วเนาะ ตัวแรกแห้งมา มันตื้นนะ เดี๋ยวมาขุดดูที่สองมาขุด นี่ คุ้งเลยทุกคน มันตื้นนึง จะปัดขุดหน่อยเดียวก็คุ้ง ดินมันแข็ง มันก็เลยเป็นพลานหิน มันเลยมันมีคด โอ้ย ว้าย ว้าย ตีนหล่นมาเลย นี่ตัวใหญ่เลย ช้อนบ่วะ ได้สองตัวแล้ว มาทุกคนเอ้ย นุ่งครบ นี่ ตัวผู้ทุกคนเอ้ย ก้ามมันหล่นละ ตัวใหญ่นะ หูนี้นะซอสมันไปน้องเอ้ย นี่ตัวแม่ ดูดูดูทุกคนเลย โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว นี่ตัวผู้ตัวแม่นั่นตัวนี้ทุกคนเลย สองตัวเลย หูนี้เตียวเป็นไงนะทุกคน จะปัดลงขุดหูนี้ก่อน ว่ามันสิมีปะนะ จะได้บ่ประมาณก็ได้นะ ย่าไม่ทุกคนเลย ย่ามันครบเด้ ปลาตัวเป็นไงนะนี่ตัวแม่ทุกคนเอ้ย ตัวเป็นไงนึง ฮ้อนมาแล้วบ่ ตัวแม่ ตัวเดียว ตัวที่สติ๊กโลหูอยู่ทุกคนกระปูนะ เดี๋ยวปูแดงโลหูอยู่ รีบลงละ ไปสิลองขุดมันก่อน หูแล้วได้แล้ว ตัวผู้ โอ้สอนทุกคนเลย ໂອ້ຍ ສັດອີກແລ້ວ. ໂອ້ ກ້າມຫຼົ່ນໝົດທຸກຄົນເອີຍ. ສັດ ສັດມັນ ຕົວຜູ້ຄືດຽວ. ເອົ້າ ຕົວຜູ້. ເບິ່ງກັນມັນນີ້ບໍ່? ວ່າຊິຄ່ຳເພິ່ນກະມາແຕ່ຫາເຫັດທຸກຄົນເອີຍ. ພໍດີສະປັດກະຂຸດກະປູຖ້າເພິ່ນ ເພິ່ນໄປເຈາະເບິ່ງເຫັດ. ຖ້າຢ້ຽມກັບພາວ່າຊິຄ່ຳເພິ່ນຊິໄດ້ເຫັດບໍ່ນະ? ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ຄືຜ້າ
<laughs> ຊິເລີຍ ຢ້ຽມເລີຍ. ປາ ມື້ນີ້ກໍເກືອບເຕັມກະພ້າທຸກຄົນເອີຍ ເຫັດເຮົານະ ຖືວ່າຫຼາຍໆ ຖືວ່າໝານຢູ່ເນາະ. ເຂົາເອົາໝົດບໍ່ ຫອນນີ້ ເອົາຫວານນີ້
ເບິດເລີຍ ເລີ່ມມາ
ໄປບໍ່ທັນເຂົາທຸກຄົນເອີຍ. ອ່ະ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນບັດນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ພໍຊິຄ່ຳມາແລ້ວກະ ວັນນີ້ກະເທງເຮົາມາແຕ່ບ້ານກະ ເຮົາມາແຕ່ບ່ອນຢູ່ກະ 11 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ຈະມາຂຸດກະປູຖ້າວ່າຊິຄ່ຳກະເທງກວ່າຮອດບ່າຍແລ້ວມັ້ງນີ້. ດຽວສະປັດກັບວ່າຊິຄ່ຳກະຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ.
ກົດລົງ
ເອົາລົງ
ຫັກ ຫັກເລີຍ.
ໂອ້ ໜັກເຕີບເນາະ. ງາມໄດ໋ ມື້ນີ້ນະ ກຳພຶດໄດ໋ທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ວານນີ້ນະ ກຳລັງອັນນັ້ນ ມື້ນີ້ນະ ພໍດີງາມ.
ນະ ມາ ມາກິນເຂົ້າ ມາຢູ່ບໍ່ ຄ້າງ
ໜຶ້ງເຫັດມາຕາໜ້າທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ນະ ກິນໜຶ້ງເຫັດກັບແຈ່ວໄດ້ມື້ນີ້ໄດ໋. ກິນເຂົ້າຢູ່ປ່າຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ມາຂຸດກະປູແດງກໍມາກິນເຂົ້າພີ້ເລີຍນະ. ເອີ ມື້ນີ້ອີດອນນະ ມີຈັກຄວາມ <laughs> ມາ ມາກິນເຂົ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໜຶ້ງເຫັດກັບຈ້ຳແຈ່ວໄດ້ມື້ນີ້ນະ.
ຍາມເອົາແກງຄວາມສະດວກ.
ເອົ້າ
ເຈົ້າຢາກແກງ.
ໜຶ້ງເຫັດຫອມຫວານ.
ຢ່າ ນ້ຳກິນກ່ອນ.
ມັນຄືແດງເຮົາຄູນີ້ນະ.
ຄືໃຈເດ້.
ເອົາກິນເທົ່າກັນ ໜຶ້ງເຫັດກັບແຈ່ວເອົາມາແຕ່ບ້ານທຸກຄົນເອີຍ.
นึ่งมื้อวัน สะปัดนะกินข้าวอิ่มมาทุกคนเลย ว่าสิค่ำเพิ่นยังมีอิ่มอยู่ <laughs> กินหลายเลย
ไปจุดละ
<laughs> โอ้ นึ่งเห็ดกะยังเหลือน้อยเดียวเลยทุกคน เอามาบักหลาย ถือว่าแซ่บอยู่แล้ว หมด แจ่วก็หมด แจ่วก็หมด นึ่งเห็ดก็หมด มากินอยู่ป่านี่แซ่บ กินข้าวดา ขุดกะปูแลงต่อก็เมือ อิ่มก็มาหาขุดกะปูต่อทุกคนเอ้ย ว่าสิค่ำเพิ่นมาตาเห็ดก็พาได้ขุดกะปูแล้วบัดนี้กะ เบิ่งว่าสิค่ำมันขุดมันสิมานบ่ กะปูก็หลายเด้อทุกคนเอ้ย โอ้โห นั่นก็แม่นบ่เฮ้ย ผูกมาแล้วค่อยๆ ขุด ไม้โปยแล้วมีใหญ่ลงมาแถวนี้ปะ นี่ ยุ่ง สิเลย ได้ปะ โอ้ ตัวเล็กแหกหมาน <laughs> ซับเบิด หมุนหมดทุกคนเลย <laughs> ชงไปกับขาดคักไอ้ <laughs> อ่ะ ตัวแรกแหกหมานบ่สิค่ำ
ซับเถิง
เจ้าแยงนะ ไปขุดต่อทุกคนเอ้ย กะปูก็ย่าแล้วทุกคนเอ้ย สิได้เดินทางเมือก่อนนะ กะปูเฮาก็บ่ได้หลายปานใดทุกคนเอ้ย ได้พอกินอยู่ดอก ขุดกะมันนี่มีฮูมันแล้วนะ พอนี่ก็เยอะค่ำละ ก็เลยเมือพอละ